และบริษัทยังมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือรายได้จากส่วนต่างก็ยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะ ถ้าวันนี้เราอยู่ในตำแหน่งของ Founder เรามี partner อยู่ใต้สายงาน และ partner แนะนำ Founder ค่ะ คนนี้จะเป็น G1
ต้องดูก่อนเดี๋ยวขอดูก่อนได้ปะ
แต่ และจะเป็น G2 ของเรานะคะ partner จะได้รับเงินคืนจากการแนะนำ Founder อยู่ที่ 1,200 บาท อันนี้เพราะเขาเป็นตำแหน่ง partner ส่วนถ้าเป็น Founder จะได้รับเงินคืนอยู่ที่ 1,700 บาท ถูกไหมคะ ฉะนั้นส่วนต่างตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 500 บาท 500 บาทตรงนี้ค่ะ ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Founder ที่อยู่ข้างบนค่ะ ข้างล่าง Gen 1 เราเป็น partner ไปแนะนำ Founder ได้ บริษัทจ่ายเต็มจำนวนนะคะ ฉะนั้นคนที่จะได้รับรายได้ช่องทางนี้อีก 500 บาทค่ะ จะเด้งขึ้นสู่ Founder ที่อยู่ข้างบน รายได้ทางนี้จะเรียกว่า Roll Up อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าข้างบนเป็น PVL ค่ะ ข้างล่างเป็น Founder
เรื่อง
อีกคนนึงเป็น Partner แนะนำ Founder ที่อยู่ข้างล่างได้
เป็น
รายได้จะถูกแบ่งตามตำแหน่งตามสัดส่วนแบบนี้นะคะ Partner จะได้รับ 1,200 บาทค่ะ จากการแนะนำ Founder ซึ่งเป็น Gen 1 ของเขา
เอ้ยเคยเห็นมัน
ส่วน Roll Up จะเด้งขึ้นสู่
จะเรียกแยกนะ เป็นแป้นแยกออกมา
Founder ที่อยู่ข้างบนค่ะ
ก็คือว่า
ตามส่วนต่างคือ
มันไม่เปลี่ยนเลย
500 บาท ถ้าเป็น Privilege ค่ะ ก็จะมีส่วนต่างอีกจุดหนึ่งค่ะ จาก Founder สู่ Privilege อีก 500 นะคะ
ตัวเนี้ยที่ตั้ง ที่
ซึ่งต้องบอกเลยว่าบริษัทจ่ายเต็มจำนวนค่ะอยู่ที่ 2,200 บาท แต่อยู่ที่ว่าใครจะได้รับเงินส่วนนี้ก็คือส่วนต่างทั้งหมดจะถูกหารสู่นักธุรกิจทั้งหมดเลย อีกจุดหนึ่งนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งคือถ้าเราเริ่มต้นจาก PVL ค่ะ เราสามารถแนะนำ partner ค่ะ partner สามารถแนะนำ Founder ค่ะ partner จะได้รับเงินคืนที่ 1,200 บาทค่ะ ส่วนต่างที่เหลือนะคะจาก partner สู่ Privilege ค่ะ ส่วนต่างจะอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ จะถูก roll up ขึ้น Privilege ที่อยู่ข้างบนแบบนี้เลย ฉะนั้นตำแหน่งที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นวันนี้ค่ะ ถ้าอยากจะแนะนำหรืออยากจะให้ทุกคนวางแผน จริงๆ เริ่มต้นที่อันไหนก็ได้ แต่ที่บริษัทจ่ายเต็มและจ่ายเยอะสุดค่ะ จะอยู่ที่ตำแหน่งของ Privilege นะคะ